เรื่องของการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง เรื่องนี้ก็คือโอ้โหรัฐบาลเรานี่ก็ได้มีการสั่งการและทุกภาคส่วนร่วมไม้ร่วมมือกัน
ค่ะ อืม
มาหลายวันแล้วนะคะ
ค่ะ
เรื่องนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตำรวจปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าค่ะที่พัฒนาใส่สารเสพติดหลังพบว่าตัวเลขสถิติการปราบปรามนั้นดีขึ้นและก็เป็นที่น่าพอใจเรื่องนี้ค่ะนางสาวจิรพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็กล่าวหลังจากที่ภายหลังที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมติดตามความคืบหน้าการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าค่ะว่าจากการที่นายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการเมื่อการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแก้ปัญหาการแพร่ระบาดบุหรี่ไฟฟ้าโดยเฉพาะในเด็กและเยาวชนค่ะและมอบหมายให้ตนนั้นเป็นประธานในการประชุมหลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ก็ได้เชิญ ยี่สิบ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมในรอบแรกเพื่อวางแนวทางการทำงานไว้ วางไว้ สาม ส่วนคือการป้องกันการลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าโดยมีกรมศุลกากรนั้นเป็นหน่วยงานหลักค่ะแล้วก็มีการยกระดับการบังคับกฎหมายให้เข้มข้นขึ้นซึ่งทุกเคสที่จับได้ ก็จะส่งไปยังตำรวจสอบสวนกลางดำเนินคดีและส่งให้สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงเพื่อสืบเส้นทางเงินแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการอายัดทรัพย์สินต่อไป
ค่ะ
สำหรับในการปราบปรามในประเทศไทยนั้นก็จะมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคและกรมศุลกากรบูรณาการนะคะร่วมกันในส่วนของการปูพรมกวาดล้างร้านค้าที่มีหน้าร้านและก็ทางออนไลน์ด้วยแก้ไขปัญหาระยะยาวโดยจะเอาเอ่อต้อง กฎหมายทั้งหมดนั้นมาทบทวนนำกฎหมายทั้งหมดนั้นมาทบทวนดูว่าส่วนไหนที่ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะแล้วก็สำหรับร้านค้าออนไลน์ทางกระทรวงดีอีค่ะเขาก็มีรายงานมาว่ามีการปิดเว็บไซต์ที่ขายบุหรี่ไฟฟ้าไปกว่า
ค่ะ
เก้าพัน กว่าเว็บแล้วโอ้จำนวนมากเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับในภาพรวมในสองสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์จนถึง สิบสอง มีนาคมยอดคดีเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด คดีค่ะซึ่งมีของกลางประมาณ เก้าแสน กว่าชิ้นมีมูลค่าของกลางกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาทค่ะก็แสดงให้เห็นนะคะว่า การทำงานนั้นมีความเข้มข้นของเจ้าหน้าที่ตามข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะและนอกจากนี้นะคะก็จะมีการเน้นเรื่องของการประชาสัมพันธ์สร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนทั้งในด้านการประชาสัมพันธ์วงกว้างและเน้นไปที่สถานศึกษาที่มีเด็กเยาวชนและก็เน้นไปที่คุณครูผู้ปกครองก็จะมีการจัดกิจกรรมกันทั้งออนไลน์และออนไซต์ค่ะนอกจากการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าที่บอกว่าได้รับเสียงสะท้อนจากสังคมและก็โซเชียลแล้วว่าบุหรี่ไฟฟ้าเริ่มหาของไม่ได้แล้วอ่านี่เป็นผลจากการปราบปรามนะคะ และก็เป็นเรื่องของการทำงานอย่างจริงจังของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการเดินหน้าปราบปรามทั้งรายใหญ่รายย่อยเชื่อมั่นว่าภายในสามสิบวันค่ะเรื่องการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าน่าจะดีขึ้นตามลำดับนะคะอันนี้
อืม ค่ะ
คือเป็นการรายงานตามข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งเรื่องนี้ ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวจิราพรสินธุไพรนั้นก็เป็นผู้ได้รับมอบในการที่จะ
ค่ะ อืม
กวาดล้างเรื่องนี้แล้วก็สั่งการไปอย่างเข้มงวดในทุกพื้นที่
ค่ะ